ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ผมกลับมาเอ้ากลับกระเด็นแล้ว นี่ครับ โอ้ เหยื่อข้าวอ่อยนะไวไวกันนะผมเนี่ยใส่ไว้นี่นี่ครับผมกระเด็นมานี่แล้วตรงนี้นี่หลังนี้หลังนี้เป็นไงครับหลังนี้โดนไม่เอ่ยหลังนี้เอาอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมโดนนี่ครับผม เมื่อวานนี่จะมันมืดนะผมคนหาเยอะมีรอยคนแหวกนะครับผมเป็นไงครับหลังนี้หลังนี้ เอ๊ะหลังนี้กลับกระเด็นนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมใส่กลับไปที่ไปไหนแล้วเอ้ย ส่องดูก่อนฮะเฮ้ยหลังนี้ท่านผู้ชมหลังนี้กลับกระเด็นลงมาท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหลังนี้เป็นไงครับเอาท่านผู้ชมโดนนี่นี่ฮะหลังนี้หลังนี้หลังนี้เอ๊ะกลับตึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยฮะ อ่ะวันนี้เกือบมืดครับผมก็ห้าโมงฝ่าๆเกือบเกือบหกโมง เอามาดักหนูด้วยกันหมายนี้ไม่เคยไม่ไม่ได้มาเคยมาผมหมายตรงโรงไฟฟ้านะก็ตรงนี้ผมเคยมาแต่นานแล้วฮะนะครับผมรอบนี้ก็เลยมาใหม่เป็นข้าวเป็นข้าวเป็นข้าวเล็กนะผมเนี่ย พอดีทิศกำลังมาหว่านปุ๋ยพอดีเลยบอกว่ามีรอยหน่อยๆเขาบอกว่ามาจัดการให้หน่อยว่างั้นเดี๋ยวถ้าน้ำแห้งนี่ มันจะกัดข้าวเละเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอาวุธเลยของเราด้วยกัน นี่ฮะอาวุธของเราวันนี้ผมจะใช้เป็นข้าวอ่อยนะผมอันนี้ นี่ฮะเออข้าวก็เปียกน้ำมานะฝนตกเปียกน้ำงอกเฉยนี่ฮะก็จะเป็นใส่ฝาใส่ข้าวอ่อยนะฮะนี่ครับผมก็จะเป็นรูปแบบนี้นะผมเป็นงานสแตนเลสนะ เมื่อเมื่อกี้นี้จับจับรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนรอยสนิมหน่อยแต่พอแต่พอแต่พอเอามือลูบไปปุ๊บมันหลุดมันหลุดหมดฮะมันอาจจะอยู่กับโดนไอ้อะไรนะโดนกับเหล็กครับผมแล้วมันอาจจะนี่ได้ไม่มีปัญหาฮะมือลูบๆก็หลุดหมดนะ อ่ะไปดักด้วยกันวันนี้ก็เหยื่อข้าวอ่อยแล้วก็จะเป็นน้ำหอมของช่างสายล่าครับผมก็เดี๋ยวเราดูตรงนี้ มีอยู่สองที่นะตรงนี้ผมเดินมาดูอ้าวนี่ครับผมรอยขุดใหม่ๆฮะเมื่อเช้านี้ยังยังเปียกๆเลย เช้าเออเย็นมานี่อ่ะเริ่มเริ่มเออแห้งแล้วผมเนี่ย ผมมองดูว่าตรงนี้มันมีตัวอยู่เดี๋ยวดูด้วยกันทั้งสองที่ฮะไปดักเลย มาเราจัดการดักเลย โอ้ตรงเนี้ยมันมีรอยตรงเนี้ยโอ้ข้างข้างในเรียบเลยท่านผู้ชมเอ้ยตรงนี้ เอาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมดักให้ดูแค่ตรงนี้แล้วกันเอาตรงไหนดีอะตรงนี้ดีหรือตรงนี้ดีได้หมดนะผมว่าเนี่ย ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวลองวางนะตรงนี้ แม่ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีเนี่ย หนูดึงแล้วมันจะไอ้นี่ฮะ จะดีดแล้วมันจะไม่โดนเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจัดตรงนี้ฮะ เอามาเราเปลี่ยนมาตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ตรงนั้นมันพื้นที่วางมันน้อยฮะนี่ครับผมก็หัวเชื้อตัวหลักผมช่างสายล่าฮะฉีดเลยฮะสองที่ อ่ะนี่ครับผม ฉีดแล้ววางได้เลยฮะ ผมว่าหนูก็ต้องมาอยู่แถวนี้แล้วเนี่ยฮะ พอออกมาเดี๋ยวเขาได้กลิ่นเดี๋ยวเขาต้อง จัดการดึงเหยื่อแน่นอนฮะตรงนี้อ่า ปลูกได้เลย ครับตามนี้เลย ดักอย่างนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกัน เดี๋ยวมันจะมืดนะผมผมว่าผมจะดักให้ท่านผู้ชมดูสักสองสามรูผมกลัวจะไม่ทันนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนยามเลยดีกว่า ก็อาจจะเป็นตอนช่วงเช้าเลยนะผมโอเคฮะ เอาท่านผู้ชม <laughs> ใส่หนูเสร็จกลับมาหลังที่รีวิวโดนแล้วหงายท้องเก๋งไปแล้ว <laughs> โอ้ไวเกินเอาดูหน่อย <laughs> โอ้ย ไวดีแท้ล่ะ นี่นะเดี๋ยว อ้าวไหนไหนไหนนี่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 ครับผมท่านผู้ชม <laughs> โอ้ผมกลับมาอ้าวกลับกระเด็นแล้ว นี่ครับ โอ้ เหยื่อข้าวอ่อยนะไวไวกันนะผมเนี่ยใส่ไว้นี่นี่ครับผมกระเด็นมานี่แล้ว โอ้ เจ๋วฮะท่านผู้ชม <laughs> เอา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  เก็บสิครับนี่ครับผมโอ้นี่ครับ อ้าวโอ้เพิ่งโดนใหม่ๆเลยเนี่ยฮะเนี่ยถ้าเหยื่อข้าวอ่อยจะดีอย่างเงี้ยนะผมเนี่ยปากถึงเหยื่อแล้วผมคาบปุ๊บก็ตูมเลยนะนี่ฮะ โอ้หลังนี้ต้องย้ายแล้วฮะใส่ตรงนี้ไม่มีแล้วครับผม <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว หลังนี้เดี๋ยวผมจะขอไปใส่ข้างนู้นห่างๆนู้นเลยนะผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนช่วงเช้าเคียผมเฮียมาครับผมหนึ่งแต้มนะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ในช่วงบรรยากาศยามเช้านะ <laughs> ไปดูหนูด้วยกันเมื่อคืนนี้เก็บไปหนึ่งตัวแล้วนะ <laughs> เก็บไปหนึ่งตัวเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าไอ้หนึ่งตัวเนี่ยมันจะหมดไหมมันจะมีอีกเปล่านะครับผมไปดูด้วยกันอยู่นี่ฮะอยู่ที่จอดรถพอดี นี่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ออกมานี่ โดนเลยฮะยังไม่มีรอยขุดเลยนี่ท่านผู้ชมดูเช้า มีรอยขุดออกมาอีกอ่ะเอ้า <laughs> เฮ้ยยังไงยังไงยังไง นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูรอยข้าว ข้าวก็ไม่เหลือเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเมื่อวานนี้มีรอยข้าวอยู่นี้ด้วยเช้ามาข้าวไปแล้วอ้าวอย่างนี้ อย่างนี้ตั้งหน้าตั้งกล้องให้ดูมั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้โล่งๆเลยเนี่ยตั้งกล้องได้เลยเนี่ย ได้เห็นกันเลยนะครับผมนี่ฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวจัดไปฮะไปเราไปดูหนูเราไปดูหลังต่อไปกัน รุ่นหลังแรกด้วยกันเลย อยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ ตรงนี้เป็นโรงไฟฟ้านะผมเนี่ย ไม่ได้มาหาตรงนี้นานเลย พอมาดูเอ้ามันมีรอยเหมือนกันนะผม คนหาก็เยอะนะฮะไม่ใช่ว่าผมหาคนเดียว <laughs> หนูมีเป็นสิบครับ <laughs> คนหาเป็นร้อย <laughs> เอา ไปตรงนี้มันใกล้ทางฮะก็เลยมีคนเข้าหาเยอะนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้นี่หลังนี้หลังนี้เป็นไงครับหลังนี้โดนไหมเอ่ยหลังนี้เอาอุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมโดนนี่ครับผม อ้าวอุ้ยเอ้า ยังยังอยู่เลยอยู่เลย โอ้ เต็มเต็มนี่ครับ โอ้ยผมว่าแล้วมันจะโดนอย่างนี้ไงอุ้ยตัวนี้เบลอเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยท่านผู้ชมอุ้ยตัวนี้ครึ่งโลมั้งเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะขอจับหางก่อนจับหางได้ไหม โอ้ยเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยน้อยที่ไหนเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โอเคเดี๋ยวผมขอจัดการหน่อยฮะโอ้ยตัวแรกก็สวยเลยเนี่ย เอา เอามานี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูตัว <laughs> ดูตัวหนูกับมือผมนะ <laughs> มือผมใหญ่ๆนะผมหนูมือเล็กเลยอ่ะโอ้ยตัวนี้ใหญ่จริงๆสุดยอดสุดยอดครับผมโอ้ เอาไปดูหลังที่สองนะหลังแรกเอาเลย โอ้ไป ไป ดูหลังที่สองนะฮะ นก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  ท่านผู้ชม เห็นนกไหม นกอะไร ฮะ นกปากซ่อมอะ ไป ผมก็ไม่ ไม่เอาแล้วไปดูหนูดีกว่า เราดูหนูของเราดีกว่า หลังนี้หลังนี้หลังนี้เอ้าท่านผู้ชม อะไรกันเนี่ย ท่านผู้ชม อะไรกันครับ มัน มัน ทำไมมันกินหมดฝาเลยล่ะ อะไรวะเนี่ย แล้วมันไม่ตีล่ะ เอ๊ะ มันทำมันทำล้มหรือเปล่าผมก็งงกับมัน <laughs> อ๋อแปลกแฮะ เออตัวอะไรกินหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมก่อถ้าเราเป็นหนูนี่ไม่เหลือแล้วฮะกระจุยแล้ว ถ้าหนูเล็กก็ไม่เหลือ เออแปลกแปลกแปลกไปไปดูต่อ มาท่านผู้ชม ดูฝั่งนี้มา ตรงข้ามโรงไฟฟ้ามา <laughs> ฝั่งนี้มีอยู่กี่หลังเนี่ยฝั่งนี้มีอยู่ โอ้จำไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวไล่ดูด้วยกัน นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมใส่ไปหลังนี่ มีไหมเนาะ เมื่อวานนี้ก็จะมันมืดนะผมคนหาเยอะมีแต่รอยคนแหวกนะครับผมเป็นไงครับหลังนี้หลังนี้ เอ๊ะหลังนี้กลับกระเด็นนี่เฮ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมใส่กลับไปนี่ไปไหนแล้ว ไหนไหนเอ้าอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห มันงับโดนไม้เรียงไงโอ้ยตายเลยท่านผู้ชม เซ็งเป็ด เฮ้ย มันงับมันลากอะไรอะไรไปที่ท่าไหนเนี่ย เออ กลับมันต้องมีไม้เสียบสักหน่อยครับมันถึงจะดีเนี่ยแล้วงับไปโดนไม้ด้วย เลยหลุดได้แล้วเนี่ยเอาโอเคไปต่อไปต่อ เฮ้ย พลาดท่าพลาดท่า หลังสี่มั้งเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย ไม่ ลงทางไหนลงลงทางนี้นี่นี่ ดูหลังเลย นี่ฮะดูดิทั้งสายโทรศัพท์ทั้งสายอะไรเต็มหมดเลย โอ้โหเดี๋ยวมุดหน่อย <laughs> ฮึบ นี่ฮะตรงนี้หลังนี้เป็นไงหลังนี้หลังนี้ เฮ้ยหลังนี้เอาเยอะท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ มันเข้าหลังกลับกันหรือยังไงเนี่ย โอ้อันนี้มีรอยครับท่านผู้ชม อันนี้โดนไม่จังเนี่ยผมว่าเนี่ยมีรอยขนติดอยู่หน่อยๆเนี่ย เอ้ยหาเอ้ยอะไรวะเนี่ย เออ นี่ ขนอ่อนๆน้อยๆโดนไม่จางโดนไม่จางครับผมนี่ โอ้นี่นี่นี่ท่านผู้ชม มันขึ้นมากินแล้วมันขึ้นมากินบนกับครับผมเนี่ย มันขึ้นมากินอยู่บนกับแล้วทีนี้ว่าเวลาหนีบแล้วมันโดนมันโดนเฉียวๆเนี่ย มันเข้าข้างหน้านะมันมันไม่เข้าถ้าเข้าตรงๆไม่เหลือครับผมอ่ะไป ดูตรงโคนเสาไฟฟ้านี้ใช่ปะอันนี้อันนี้แหละอันนี้แหละ ลงไว้หลังนึง มีไหมล่ะเนาะ <laughs> นี่ฮะ ลงไปดูฮะ เราไม่เดินฝั่งนู้น ดักเสร็จแล้วจำเอาฮะ เอ๊ะแสดงว่ามีหนูเหมือนกันนะเนี่ยโดนลั่นกันแทบเกือบทุกหลังเลยเนี่ยหลังนี้ไม่มีตัวมาเอาครับผมเนี่ย หลังนี้เนี่ยฮะหลังนี้ไม่มีตัวมาเอาโอเคผมขอเก็บฮะเดี๋ยวเราไปดูต่อมาครับ ดูตรงนี้ต่อ หลังตรงนี้ ใช่ไหมใช่ดิ น่าใช่ใช่ใช่เอ้ย ส่องดูก่อนฮะเฮ้ยหลังนี้ท่านผู้ชมหลังนี้กลับกระเด็นลงมาท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหลังนี้เป็นไงครับเอา ท่านผู้ชมโดนนี่ไงโอ้ยเต็มเครื่อง อ้าวผมบอกแล้วถ้าหนูมันเข้าถ้าหนูมันเข้าตรงๆแล้วไม่มีเหลือท่านผู้ชม เอาเฮ้ยนี่ครับ เนี่ยหนูเข้ากลับอย่างเงี้ยมันจะดีอย่างฮะท่านผู้ชมเนี่ยฮะ หัวเข้าเต็มเหยื่อผมแต่ว่าที่ว่าที่ลั่นแล้วไม่โดนหนูเหยียบกลางหนูเข้าหลังกลับนะฮะ หลังกลับแล้วเหยียบอยู่ข้างหลังเนี่ยเวลาดีดแล้วมันหนู กลับจะตีหนูก็เด็นออกนะฮะไอ้นี่เลย อ้าวเฮ้ยท่านผู้ชม น้ำหนักไหมครับโอ้โหหนูแถวนี้แต่ละตัวนี่ เซียนๆทั้งนั้นนะผมเนี่ยที่อยู่ๆเนี่ยใหญ่จริงแต่เซียนเอาไป โอ้ ตรงไหนต่อเนาะเดี๋ยวนะตรงตรงโคนเสาไฟนู้นก็ต่อนะตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวผมพาไปฮะเดี๋ยวเก็บก่อน มาดูดูกันอีกหนึ่งหลังฝั่งนี้นะฮะ ตอนนี้ต้องเร่งทำเวลาแล้ว เวลาเลยเหลือน้อย <laughs> เดี๋ยวผมจะไม่ทันเวลานะฮะตรงไหนเนาะ แถวนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นานานาผมว่าเดี๋ยวนะ ผมแหวกลงไปหนึ่งหลังฮะ ไหนเอาไหนนานานี่นี่นี่ ใช่แน่นอน นี่ฮะหลังนี้หลังนี้ หลังนี้เอ๊ะกลับตึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกแล้วอุ้ยท่านผู้ชม มันยังไงวะเนี่ยโอ้ โอ้โห เซ็งเป็ดเลยอย่างนี้โอ้ตาย สงสัยผมว่าเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้เอา หลักเสียบด้วยนะฮะถ้าผมว่าหลักเสียบ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ผมต้องเอาหลักเสียบแล้ว บางทีมันลากกลับครับผม หนูมันลากกลับแล้วมันหนีไม่โดนตีไม่โดนเนี่ย โอ้โดน โดนเหมือนกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  เห็นไหม มันโดนเฉียวๆน้อยๆเนี่ย ขนอ่อนนิดเดียวเอง นี่ โดนโดนมันโดนน้อยมันโดนน้อยท่านผู้ชมโดนนิดเดียวเองเนี่ย เออ มันโดนเนี่ยมันเข้าไม่จังเอาไปไปดูไอ้สองหลัง เวลาน้อยแล้วอยู่ไหนเนาะเนี่ยแถวๆข้างหน้านะฮะสองหลังเลย เนี่ยยันตรงนู้นเลย อยู่หน้าเนี่ยหนึ่งหลัง หลังนี้หลังนี้หลังนี้โดนไหมตรงนี้มีตัวมาบ้างไหม ดูหน่อยฮะตรงนี้มีตัวไหม อ๋อหลังนี้ หลังนี้ไม่ไม่มีตัวมาเลย แสดงว่าย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแน่เลยหลังนู้นโอ้หลังนู้นก็ไม่โดนครับผมเห็นด้วยฮะเห็นกลับอยู่โอเคปะ ท่านผู้ชมเรามาสรุปหนูด้วยกันโอ้ <laughs> เดินซะร้อนเลยครับผมได้สรุปแล้วได้มาสองตัวหลุดไปเท่าไหร่หลุดไปสามแล้วครับผมท่านผู้ชม หลุดไปสามหรือสี่อ่ะที่กลับบ้านแล้วไม่ได้ตัวนะฮะอ่าดูดูดูหน่อยดูหน่อย อ่านี่ครับผม วันวันนี้มีแต่ไซส์สวยๆนะฮะนี่ครับผมท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดอ่ะ เนี่ย สุดยอดสุดยอดเลยผมหลุดไปหลุดไปสามหลุดไปสามตัวนี่ถ้าถ้าลองถ้าลองถ้าได้หมดนี่ได้ห้าผมเนี่ยตัวนี่ดูโอ้ท่านผู้ชมสุดยอดนะผมเนี่ยก็สรุปผลงานก็เช้าสองแล้วผมเมื่อคืนนี้อีกหนึ่งครับเป็นสามตัวแล้วผม ก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม